They wanna break me and wash away my colors. Wash away my colors. Take me higher, and I'll sing. Oh, you make everything okay, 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 okay.
นะวันนี้เรา เยอะมากเลย วันนี้เราจะไปคาเฟ่กันนะครับผม เอ้ยเราต้องออกไปทางขวานี่หว่าเอ้ยโอ้ยไปผิดทางว่ะไอ้ควาย ขอโทษนะเกอปี้ขอโทษนะเกอปี้ ขอโทษนะเกอปี้ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะครับผมตอนนี้เราจะไปคาเฟ่นะผม ซึ่งก็เป็นคาเฟ่ที่ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่จำชื่อร้านไม่ได้ พอดีมันมีถ่ายงานไงส่งอาจารย์ผมก็ต้อง ไปคาเฟ่นะไปถ่ายเอ่อเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ เสียงผมอาจจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันเจ็บคอทีนี้เจ็บคออาจจะพูดไม่ค่อยได้พูดมากนะครับผมคลิปนี้ อาจจะพูดน้อยด้วยซ้ำนะผมเพราะมันเจ็บคอนะไม่ค่อยสบาย เป็นหวัด เป็นเป็นเพราะเจนอะ ทำผมเป็นหวัด ลองหาแซนแล้วน้ำมันหมดต้องแซนแล้ว ไปแล้ว น้ำมันกระปิ๊บแล้วนะครับผม ไม่ไหวอ่ะ รถติดมากเลยวันนี้วันอาทิตย์โอ้โห รถติดชิบหายเลย ผมมาถ่ายงานอีกโอ้โหคาเฟ่ในเมือง โคตรไกลนะผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องออกไปเติมน้ำมันก่อนนะผมไม่อยากเติมปั๊มที่ผมไม่ชอบเท่าไหร่ผมชอบเติมปั๊มที่แบบ เอ่อมันถูกใจผมแล้วกัน <laughs> อันนี้ แม่งอากาศร้อนด้วย เป็นบ้าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมร้านคาเฟ่นะแต่ว่า หลักคือ มากินคาเฟ่ชิลวันอาทิตย์วันหยุด แล้วก็มาถ่ายงานด้วยสุดยอดเป็นไงล่ะ เลย ไม่ไหวนะถนนอย่างนี้ไม่ไหวนะไม่ไหวเลย เอาไม่ชอบเลยแล้วอย่างนี้ดิ ไปแล้วไปแล้วฮะไปแล้ว เอ้ยดีว่ะ ออกซ้ายให้เลย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย อืม อ่าอ่าถนนเนี่ยมากเลย โอ้ยคนเยอะวะ คนเยอะวะท่านผู้ชม อ๋อคนเยอะอ่ะ อืมคนเยอะผมชอบแบบเนี้ย มีขาจับโทรศัพท์เลย หออุ้มหลุมอีกแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม เป็น signature อีกแล้วของอุบลราชธานีนะครับผมในตัวเมือง เราตรงไปเราต้องตรง ตรงอย่างเดียว อ๋อ เนี่ยมันเป็นแบบหลุมอะ ผมบอกได้เลยว่ามันสุดเจ๋งในสุดยอด สุดยอด ไอ้ควาย ออกมาไม่ดูเฮียเลย ไม่รู้อะ แม่ง โอ้แต่ละวัน ใครลองลองลองท่านผู้ชมก็ลองพิมพ์เหตุการณ์มาดูนะครับผมแต่ละคลิปเนี่ย ผมเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง แต่ละอย่างที่ผมขี่รถแต่ละคลิปเนี่ย ไม่มีเหตุการณ์ไหนที่ผมจะแบบขี่ด้วยความสงบสุขได้เลยนะครับผม มันต้องมีสักอย่างอะนะ คนทั่วไปก็ต้องเจอนะครับผม บนท้องถนนแหละ โอ้นี่แหละครับผมสุดยอดเลย หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ะเออ มุตคนหนักกว่านี้ว่ะผมบอกไว้ก่อนเลย แต่นี่เขาอาจจะแบบ ผมแบบอะไรอะมาปิดนิดนึงแม่ง ขอเรียกว่านิดนึงแล้วกันแม่งไม่ช่วยเท่าไหร่ แม่งก็ยังเยอะเหมือนเดิมอะ ทางซ้ายแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีนะทีนี้ใช้เซนส์ Google Map แบบไม่ปรับเส้นไม่ปรับเส้นมาทันไม่ปรับเส้นศูนย์กลางให้ผมนะ มันก็เลยดูงงๆหน่อย เราก็น่าจะเลี้ยวเลี้ยวไหนวะ มันมัน ซ้ายหรือ ทางนี้อ๋อโอเค เอออากาศเย็นนะ หน้าหนาวนะ หนาวมากเลย โอ้โหขาโคตรร้อนนะผู้ชม ร้อนจนขนลุกเหี้ยขนตูดลุกหมดแล้วเนี่ย เหี้ย ไอ้เหี้ย ถนนแม่งสุดยอดว่ะผู้ชม เฮ้ย อาร์ ซิกว่ะเฮ้ย อาร์ ซิกอยู่หรือเปล่าโอ้ไม่เห็น อาร์ หกไปไหนวะ โอ้โหเพิ่งมาเห็นถนนตรงนี้กลางวันนะ เหี้ยมากเลยผู้ชม ฮะ ซ้ายใช่ไหม เลี้ยวซ้ายนะ ผู้กำกับบอกผมก็ไป โอ้โห ต้องใช้สมาธิจัดขี่ถนนอย่างเงี้ย เอสโอ้โห ไปละตรงอย่างเดียวมั้ง รู้สึกว่า เลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวขวา เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายเหรอ
อ่า
เขาบอกเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
อ้าว หนีมาซ้าย ต้องกลับไปดูนี่
เขาเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
ต้องกลับไปดูในคลิปแล้ว เฮ้ย หรือหูเราฝาดวะ แม่ง ได้ยินว่าเลี้ยวซ้าย ผมต้องกลับไปดูคลิปแล้วว่ะ
ขวา ขวา
ขมับแม่ง
จอด
เปิดหรือเปล่า เปิดไหม
เปิดแหละ ถึงแล้วคาเฟ่แบบลับแล
รับจริง
ลับจริงข้างในใหญ่
ตอนที่ไปดูรีวิวเขาก็บอกรับจริง
<laughs> นึกว่าร้านธรรมดาอ้าวซื้อชา ซื้อชาไทย มากินร้านนี้ อร่อยเหาะ อ่านะครับตอนนี้ คนเยอะไหม ตอนแรกไม่มีคนเลย ตอนนี้คนเยอะมาก รู้สึกยังไงครับอร่อยไหมครับร้านนี้
อร่อยครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
ไม่รู้
ไอ้สัส มาส่งงานอาจารย์ครับ นี่นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้องเด็กกับ ร้านคาเฟ่ที่กับ ลิง แล้วก็มีโคมไฟ มี ของประดับมากมายเลยครับ
พุทธบรรยากาศเลย สวยๆเลยทำได้ไหม
ไม่ชอบสไตล์นี้ มันดูแบบ
มึงจะตัดขี้หรือยังไง
ก็หลุยไงใช่ อร่อยนะกับกาแฟดำนะครับผมก็ ชงเข้มดีรสชาติก็แตกต่างจากร้านทั่วไปนะครับ เดี๋ยวต้องชิมก่อน
เอาลงนะ
ยอดมากเลย บอกแล้วว่าอร่อย
อะไรเนี่ย อันนี้คือ
เดี๋ยวถ้ามีคาเฟ่อื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ พักก่อน
ไปดูฟุต
ไม่เอา
เอา
ไปดูฟุต ผมโดนบังคับ เป็นไงครับ คาเฟ่อร่อยไหม
หายไปแล้ว
<laughs> ถามอีกแล้วไง ไป เรา เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย โอเคครับเราก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ อ่าไปกินข้าวต่อนะผมก็ไป ติดแกรมกินเซ็นทรัลอะไรเงี้ยโอ้โอ้ แรงเกิน เราก็ติดแกรมนะครับผมนั่งต้องนั่งตักแอกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอากาศมันร้อนผมไม่มีอารมณ์มากิน แถวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปเซ็นทรัลต่อ หากินกับข้าว แซ่บๆนะกินก๋วยเตี๋ยวเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเนี้ย มีมีน้ำซุปแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนี้ยนะแล้วก็ผมประมาณนี้เดี๋ยวผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้เหนื่อยมากเลยนะครับผมนะ แต่อาจจะอัดไว้ก็ได้ฮะเออเผื่อเจอเหตุการณ์อะไรไหมร้านนี้ก็น่าสนใจไว้ เอาไว้ใครอยากพาพาไปไหนนะผม อยากให้ผมไปไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มาทำอีกนะครับผมผมจะพยายามลงคลิปแล้วนะครับผม โอเคไม่รู้ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนเนี้ย เส้นไหนก็ไม่รู้ เอาไปมา ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ